ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาสอนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ ChatGPT นะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยนะครับ การสร้างข้อมูลที่เป็นตารางนะครับ หรือการ Copy ตารางมาใช้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นการใช้ ChatGPT แบบง่ายๆนะครับ วันแรกนะครับเป็นการพูดคุยนะครับ แล้วก็ลองให้ ChatGPT เนี่ยลองทำตาราง compare ข้อมูลนะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการ Copy ตารางนะครับ ออกมาใช้ใน PowerPoint Excel แล้วก็ Word นะครับ การแชร์แชทให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแชร์ผิดหรือเราไม่อยากแชร์แล้วเนี่ยเราจะลบยังไงนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะครับ คือบางทีเราขอให้ ChatGPT เนี่ยเป็นข้อความยาวๆเนี่ยมันต้องกดปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นการให้ ChatGPT เนี่ยสามารถที่จะสร้างข้อความเพิ่มเติมที่มันยังโชว์ไม่ครบนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นก็เปิดตัว ChatGPT นะครับ chat dot openai dot com นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับ ก่อนนะครับก็คือเราสามารถกดที่ new chat ด้านล่างอ่ะด้านซ้ายบนนะครับ ก็ new chat เพื่อเริ่มแชทใหม่ครับ ถ้าเกิดว่ากดที่แชทแชทเดิมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะจำตัวข้อความที่เราเคยคุยไว้นะครับ ก็จริงๆไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่พิมพ์ได้เลยนะครับ ก็ผมจะให้สร้างตารางนะครับอ่า please อ่า compare นะครับ ระหว่างอ่าอะไรดี ระหว่าง อี วี car นะครับ and hybrid car นะครับ ช่วย compare นะครับ เป็น อี วี แล้วก็ hybrid car นะครับ ถ้าเกิดว่าพิมพ์อย่างนี้เนี่ย มันก็จะ compare ให้เป็นข้อ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ว่าเราต้องการทำให้เป็นตารางนะครับ เพื่อให้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ compare เป็นตารางนะครับ โดยเราจะใช้keyword ว่า please compare อี วี and hybrid car นะครับ please compare อี วี and hybrid car นะครับ เป็นตารางนะครับ ก็ใช้คำว่า as table นะครับ please compare อี วี and hybrid car as table นะครับ เป็นตารางนะครับ มันก็จะทำเป็นตารางให้ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นตารางแล้วนะครับ จริงๆใช้ภาษาไทยก็ได้นะครับ ช่วยเปรียบเทียบนะครับ ช่วยเปรียบเทียบ รถ อี วี นะครับ แล้วก็รถไฮบริด เป็นตารางนะครับ เราต้องการข้อมูลเป็นตารางเพื่อให้ดูง่ายนะครับ ช่วยเปรียบเทียบนะครับลืมคำว่าเทียบนะครับ เปรียบเทียบรถ อี วี แล้วก็รถไฮบริดนะครับ เป็นตารางนะครับ ใช้ prompt หรือว่าข้อความที่คุยกับ ChatGPT อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเปรียบเทียบเป็นด้านๆนะครับ ตรงนี้ก็เร็วมากเลยนะครับ ในการที่จะเปรียบเทียบให้เราอ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายนะครับ การใช้เชื้อเพลิงนะครับ การบำรุงรักษานะครับ เรื่องของราคานะครับ เรื่องของประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ทีนี้เรามีปัญหาเหมือนกันเวลาเราก๊อปตัว ChatGPT เนี่ยลง Excel เนี่ย ข้อความเนี่ยมันจะก๊อป เราสามารถที่ก๊อปตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Copy นะครับ กดไปปุ๊บมันจะติ๊กถูกนะครับ มันคือการ Copy นะครับ สมมติว่าเรา copy ตรงนี้ไปนะครับ แล้วเราไปวางนะครับ บางทีมันจะวางแล้ว วางลง Excel แล้วมันจะวางไม่ได้นะครับ เดี๋ยววางให้ดูนะครับ ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ผม copy นะครับ คือ copy copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปวางมันก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราต้องการ copy แต่ตารางนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็แค่ลากจากตรงตารางนี้นะครับปึ๊บมาถึงตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ copy นะครับ แล้วก็ไปที่ Excel นะครับ คลิกขวา copy ไป Excel นะครับ วางนะครับ คลิกขวา แล้วก็ paste อ่า Ctrl V ก็ได้นะครับ Ctrl V เราก็จะได้เป็นตารางสวยงามอย่างนี้นะครับ ไปวางไว้อีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับได้ตารางสวยงาม นี่นะครับ เป็นตาราง Excel นะครับที่นะครับ แล้วก็กดไปที่ format as table ตรงนี้นะครับ เราก็ได้ตารางที่สวยงามแล้วนะครับปึ๊บ ครับเราได้ตารางแล้วนะครับ อ่ะเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงก๊อปลง PowerPoint นะครับ ถ้าเกิดว่าเราก๊อปอย่างนี้นะครับ จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ เวลาวางเนี่ยมันจะวางมีข้อความมาด้วยนะครับ งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางแบบใหม่นะครับ ก็คือ copy อย่างนี้นะครับ ลากปุ๊บ คลิกขวา copy นะครับ แล้วก็ Ctrl V วางได้เลยนะครับ Ctrl V ได้เลยเราก็ได้ตารางสวยงามนะครับนะครับพอกดตัว Designer เนี่ยมันก็จะสร้างรูปแบบที่สวยงามให้เราได้เลยนะครับนี่ ครับเองนะครับ อี วี and Hybrid Car นะครับ นะครับ ภาษาไทยบ้างนะครับ New Slide นะครับ ต้องการ อี วี and Hybrid Car ก็ลากตรงนี้นะครับ Copy เลยนะครับ ครับ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็ Ctrl V วางนะครับ Ctrl V นะครับปุ๊บเราก็ได้รูป Designer นะครับ แล้วก็ให้ทำเป็นตารางให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตารางสวยงาม แต่มันคลิกปรับแต่งตารางได้นะครับ เป็นรูปแบบที่สวยงาม กด ครับแค่นี้ก็สวยงามแล้วนะครับ เป็นตารางนะครับ Word บ้างนะครับ Word ก็เหมือนกันนะครับ เปิด Word มา Ctrl V เป็นตารางเลยนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ หรือเราอาจจะก๊อปรูปแบบที่สวยงามจาก PowerPoint นะครับ มาลง Word ก็ได้นะครับ นี่นะครับ Copy นะครับ คลิกขวานะครับ Copy นะครับ หรือ Ctrl C นะครับ แล้วก็เปิด Word นะครับ Ctrl V วางนะครับ ก็ได้ตารางที่สวยงาม แล้วก็ปรับนิดหน่อยก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตาราง นี่นะครับตารางปึ๊บนี่นะครับ ครับ ก็ตัวแชทที่เราคุยกับ ChatGPT นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตั้งหัวข้อได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงตัวดินสอตรงนี้นะครับ ก็ อี วี และ Hybrid นะครับ ตรงนี้นะครับคลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะลบ easy ก็กดถังขยะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือแก้ไข อี วี and Hybrid นะครับ ตรงนี้มีประโยชน์อะไรเราสามารถแชร์ให้เพื่อนได้นะครับ ก็เราสามารถแชร์ทั้งแชทตัวนี้ให้เพื่อนได้เลยนะครับ โดยที่กดตรง ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แชร์แชทนะครับ ทีนี้มันก็จะแชร์แชทตัวนี้ให้เพื่อนนะครับ ก็ copy link นะครับ ทีนี้เราสามารถส่งไลน์ส่งเมลให้เพื่อนได้เลยนะครับ เพื่อนก็จะได้เป็น ยู อาร์ แอล นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็น ยู อาร์ แอล ยาวๆอย่างนี้นะครับ พอ enter ไปก็จะได้แชทเมื่อกี้ที่เราคุยไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลบแชทที่เราเคยคุยไว้นะครับ เราไม่อยากแชร์ให้เพื่อนแล้วนะครับ ตรงนี้จะหาไม่เจอ เพราะว่าตรงลบตรงนี้ไปเนี่ยแชทมันก็ยังไม่หายไปนะครับ ลิงก์มันก็ยังอยู่นะครับ เราต้องมาที่ด้านซ้ายล่างนะครับ เดี๋ยวผมมาจากด้านนี้หน่อยนะผมมองไม่เห็นนะครับ อย่างนี้แล้วกันนะครับทำไงดีจะขยายตรงนี้ให้เห็นด้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดๆๆสามตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ setting นะครับ แล้วก็ data control นะครับ แล้วกดไปที่ share link ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะลบตรงนี้ได้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ delete share link นะครับ จะเป็นเมนูลับที่อยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติเราแชร์ไปแล้วเราไม่ต้องการจะแชร์อีกนะครับ จุดยกเลิกการแชร์ก็กดด้านซ้ายล่างนะครับ จุดๆๆนะครับ setting นะครับ แล้วก็ตรง data control นะครับ share link ตรงนี้นะครับ กด manage นะครับ แล้วก็ delete ตรงนี้ได้เลย อันนี้ลิงก์ก็จะหายไปแล้วนะครับ จะไม่แชร์แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะอัปเดตทันทีหรือเปล่านะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เห็นอีกแล้วนะครับ เป็น สี่ศูนย์สี่ error ไม่มีหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ไปกดอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ก็ ทีนี้เมื่อกี้มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายคือเนื้อหาที่มันยาวๆนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บางคนเจอเอ้ยทำไมโชว์ไม่ครบนะครับ อ่าผมผมจะโชว์ยังไง เป็นตารางประมาณสักสามสิบหัวข้อนะครับ มันจะได้ยาวๆนะครับ หัวข้อนะครับ ถ้ายาวๆเนี่ย ตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ stop เพื่อหยุดไม่ให้มันทำงานต่อนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันโชว์ไม่ครบนะครับ เราก็กดปุ่มตรงนี้เพื่อให้ continue ต่อได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีจุดๆๆวิ่งนะครับ คือมันกำลังจะประมวลผลอยู่นะครับ ตรงนี้ต่อให้เราพิมพ์ไปนะครับ มันจะกด enter ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว ChatGPT หรือหน้าตัวเว็บไซต์เนี่ยมันกำลังประมวลผลอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้จบนะครับ ทีนี้มันจะมีตัวคำที่จำกัดนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ continue generating นะครับ ตรงนี้มันยังไม่หมดนะครับ เพราะเราขอไป ยี่สิบ นะครับ เราก็กด continue generating ตรงนี้นะครับ เพื่อให้สามารถสร้างข้อมูลต่อจากเดิมได้นะครับ มาแล้วนะครับ ก็ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบ ข้อนะครับ ภาษาไทยก็จะช้ากว่าภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวผมแถมให้นะครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ สมมุติว่าเราต้องการ Copy ไปตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ไปวาง Excel อย่างที่บอกคือมันจะไม่ได้นะครับ พอไปวาง Ctrl V ปุ๊บมันจะมีตัวนี้ ทีนี้มันจะคั่นด้วยตัวที่เรียกว่าขีดนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า pipe นะครับ ตัว pipe ตัวขีดตัวเนี้ย มันไม่สามารถที่จะเอา Data มาได้เนี่ย มันก็มีเทคนิคเหมือนกันนะครับ เรากดไปที่คุมไปที่ตรงนี้นะครับ จะหาเจอ Data ครับ Data Text to column นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปนะครับ ไปที่ Data นะครับ Data Text to column นะครับ ตรงนี้ ปุ่มตรงนี้นะครับ Text to column กดทีนึงนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เราจะต้องแยกมันด้วย delimited นะครับ delimited ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด next นะครับ แล้วเราก็เลือกที่ other นะครับ แล้วก็กดไป ก็คือไปที่จะอยู่ข้างบน enter นะครับ ตัวอักษรแบบนี้ มันก็จะแยกให้แต่ไม่รู้แยกถูกป่ะนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ next นะครับ finish นะครับ แยกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับได้แต่อาจจะแยกถูกหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับอ่ามันจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะครับนะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นตารางที่เราเอาไปใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับถึงว่าผมไปวางไว้นะครับ วางปุ๊บ เอาใหม่ ผมพอ copy จาก ChatGPT ตรงนี้นะครับ พอไปวางปุ๊บเนี่ย มันจะยังใช้ไม่ได้ เพราะมันต่อกัน <laughs> มันจะ เออ ผมมันมีทริคอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันเคย copy ไปแล้วเนี่ย เหมือนเหมือนตัว Excel มันจะฉลาดแล้วมันจำได้ เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ใหม่ดูนะครับ จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมวางนะครับเฮ้ยมันจำได้เลย <laughs> ถือว่าเก่งเหมือนกันนะ พอ copy ครั้งที่สองปุ๊บมันรู้เลย แต่ครั้งแรกเนี่ยต้องทำก่อนนะครับ ครับนี่นะครับ copy นะครับวางปุ๊บ นี่ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าวางแล้วมันติดกันเป็นช่องเดียวนะครับ ก็กดไปที่ตัวตัว Excel เนี่ยจะทำได้กดไปที่ Data นะครับ กดไปที่ Text to Column นะครับ แล้วก็ไปที่ Delimited ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Next นะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวนี้นะครับ ไปนะครับ กด Other แล้วก็ไปนะครับ แล้วก็กด next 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 หรือกด Finish เนี่ย มันก็จะแยกเป็นคอลัมน์คอลัมน์ให้นะครับ ครับ ก็วันนี้น่าจะพอสมควรแก่เท่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตารางนะครับ เราใช้keyword คำว่า as table นะครับ เราบอกว่าให้ compare อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ compare นะครับ A and B นะครับจุดจุดจุด and B นะครับจุด and B นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น table นะครับ ตรงนี้มันก็จะสร้างเป็น table ให้นะครับ copy table ก็ไม่ยากนะครับ ลากคลุมเลยนะครับ copy control C control V วางนะครับ ก็สามารถวางได้นะครับ การแชร์ chat history ก็คือตรงมุมด้านขวานะครับ ก็ แชร์ chat history ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ การลบเนี่ยจะต้องไปอยู่ตรงจุดๆๆนะครับ ด้านซ้ายล่างนะครับ แล้วก็ไปเลือกแล้วก็ลบลิงก์นะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็สอนไว้เผื่อบางคนหาเมนูไม่เจอนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นการกด อ่าเรียกอะไร เมื่อกี้มันเหมือนให้ continue เนาะปุ่มล่างผมจำไหม continue generate หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อ โชว์ข้อความที่มันไม่ครบนะครับสำหรับเนื้อหายาวๆ ก็วันวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ เนื้อหาอาจจะง่ายไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าสำหรับ คนที่เพิ่งใช้วันแรกนะครับ ก็ขอตัวเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้า ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามคลิปดีๆทุกวันนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ